สนับสนุนโดยน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ มามีบุ๊กกิ้งร่วมกับ C Star Happy Journey
บนเรือมีอะไรให้ทำบ้างครับมีสนามกอล์ฟไหมมีแบบลานสเก็ตอะไรอย่างงี้บ้างไหม
คือพี่คิดว่าเรือมันใหญ่ขนาดไหน
ฮะ
ลุงผมอนุญาตให้ใช้มีดมีดในถุงแทงได้นะ
ควานอย่างเดียว อ๋อ ครูบอกในเรือมีขวานอย่างเดียวเออครูเอาไว้สับปลาเหรอครับ
สับ
ที่คุณลุงสื่อให้ฟังหมายถึงการทำเรือของลุงลำนี้แหละ
อ่า
ครับ
ลุงใช้แค่ขวานเล่มเดียว
อ๋อ
คืองานมือจริงๆนะครับคือใช้แค่ขวานเล่มเดียวในการทำเรือลำนี้
ผมขึ้นเลยนะครับครู
เชิญเชิญเลยครับเชิญเลย
เอ้ยขึ้นง่ายสบายเลย
ใช่ครับ
เออ
ขึ้นทางง่ามเลยครับขึ้นทางง่ามตรงนี้
ครับ
ก็ทางง่าม
เลย อ่าครับผม
เออง่ายๆโอ้ข้างใน
เอาลองดูครับลองดู
ทำไมทุกคนเขาดูกันขึ้นขึ้นกันสบาย
เย็นด้วยนะ
เอาเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
ได้อยู่ได้อยู่
เห็นไหมครับ อันนี้คือ
ได้พี่ได้
ภูมิปัญญาจริงๆนะครับที่ว่าเออคนที่ไม่เคยขึ้นเรือยังสามารถขึ้นได้แบบง่ายๆมาก
นี่ไงขวาน
ข้างบนมีหม้อด้วย
เฮ้ยแต่มันเย็นกว่าเรือหางยาวปกตินะ
คนละเรื่องครับคนละเรื่อง
เย็นเลยอ่ะมันเย็นเพราะว่าอะไรเพราะไม้เพราะนี่นะ
มันโปร่งลมเข้ามาแล้วทุบออก
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่คือเป็นทางที่ลมผ่านดีมาก
อ่า
คือรูปแบบการ วางส่วนต่างๆของเรือเราก็สังเกตได้เลยว่าจะทำให้มันโปร่งที่สุด
อื
อืม
ม
ไป
เย็นสบายที่สุด
ถ้างั้นเดี๋ยวเราออกไปทำอาหารกันที่กลางทะเลกันเลย
ครับ
อ่ะ
ไปเล
ไป
ย
Let's go
เราอยู่บนเรือมาสักพักแล้วเนี่ยคือตอนเนี้ยเรือจะถึงฝั่งแล้วแล้วไหนบอกว่าหนูจะทำอาหารบนเรือหนูจะทำบนเรือหรือหนูจะทำบนฝั่ง
อ่ะ
ทำบนเรือ
ทำบนเรือ
ทำบนเรือทำบนเรือแต่จอดบนฝั่งเนี่ยเหรอ
ใช่
เออให้มันจอดก่อน
อ่า โอเค
ไม่คือเราใช้ชีวิตบนนี้เลยไง
ใช
เออ
ใน่เรือนี่พื้นที่นี่คือเขาจัดสรรมาอย่างดีแล้วเราสามารถทำอาหารได้แน่นอน
ใช่
เดี๋ยวเราหาวัตถุดิบก่อน
แต่หนูว่าวัตถุดิบก็คือตามโขดหินแน่ๆ
หิน
ใช่ใช่ครับประมาณนั้นเลย
หิน กินหิน
ใช่ไหมคะครู
ใช่ครับประมาณนั้นเลย
เราจะลง
งั้นครูต้องไปช่วยหนูหาละ
เราจะลงไปกระเทาะกระเทาะเลยไหมคะ
กระเพาะอีกรอบนึง
กระเทาะกระเทาะ
โอเคครับเชิญครับท่าน
วัตถุดิบเราคืออะไรครับครูครับ
วันนี้เราจะให้คุณลุงทำยำหอยนางรมหินให้กิน
หอยนางรมหิน
หอยนางรมหิน
มันต่างจากหอยนางรมธรรมดายังไงครับครูครับ
ต่างกันตรงที่ธรรมชาติที่มันเกาะมากกว่าเพราะธรรมชาติที่มันเกาะที่นี่คือจะเป็นเกาะหินแต่ว่าถ้าตามธรรมชาติจริงๆหอยนางรมนี้ก็เป็นหอยที่เขาเลี้ยงธรรมดาปกติที่บนชายฝั่งครับ
แต่เหมือนปล่อยให้อยู่กับธรรมชาติไปเลย
ใช่ครับใช่
แล้วทีนี้อ้าวเราเราต้องใช้ยำหอยแล้วเราเอาผักมาจากไหนครับผม
ก็ผักส่วนมากชาวมอร์แกนเขาก็จะหาตามบริเวณเกาะ
โอ้
อ่าครับเกาะ แล้วก็ตามหาดต่างๆใช่ครับ
คือหาตามธรรมชาติเลย
งั้นเราลงไป
เล่นเองอะคิด
ไป
ใช่ครับ
ไม่ทันขอโทษนิว
ไปดูหอยกันก่อน
ครูคะผักที่หาได้ตามเกาะนี่คือผักอะไรอะคะ
จะเป็นพวกมะปิงป่าพวกอะไรแบบเนี้
โอ้
อ๋อมาปิ้งปลา
ย ครับมันจะมีพวกมะปิงป่าพวกผักหวานป่าพวก
ต้องหา
ต้องหาครับต้องถามลุง
ต้องหา
อาวุธมาแล้วค่ะอาวุธ
เออนะ เบอร์
อะไรกันละนี่มาสิเที่ยวที่นี่
นี่นี่นี่โอ้นี่ตัวใหญ่
นี่เจอแล้ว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 มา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 
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ถิ่นเขากินกันแบบไหน
โอ้
โอ้
แต่การกินหอยนางรมที่จะให้อร่อยจริงๆต้องกินตอนเดือนมืดนะครับเพราะเดือนมืดมันจะตอนสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำเดือนมืดไข่มันจะเต็มท้องมาเลย
อ๋อมันก็จะมันๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอ้เยอะนะเนี่ย
มากมายนั้น สำคัญ
อ่าใช่ครับโอเค โอ้ยได้ว่ะโอ้
ผมบอกแล้วนี่เพื่อนผม
เอามาสักตัวพี่ อย่าเพิ่งเก็ต
ฟังสำเนียงก็รู้ เราอยากจะพาไปดู
เราก็รู้แล้วนะคะว่าตอนนี้วัตถุดิบของเราก็คือหอย
ไปทำกับข้าวดีกว่าเพร์ล
เออเราไปทำยำหอยนางรมหินกันดีกว่าค่ะ
ครับไป ใช่ครับใช่ มีวัตถุดิบประมาณไหนได้ผักมาหอยมาแค่ไหนแล้วก็
ก็แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลย
ไม่หาเพิ่มแล้วขี้เกียจหาแล้วไม่ไหว
อืม
ไม่ <laughs> ไม่ใช่ครับบาง
แล้ว อ๋อ
ไม่เขาก็ทานได้แล้ว
มัน มันขึ้นอยู่กับฤดูกาลของผักมากกว่า
อ๋อ
อันนี้คือมะปิงป่าครับ
ใช้เท่านั้น
มะปิงป่
มะปิ้งปลา
อื
า
ม
เขามีรสชาติประมาณไหนคะ
ลองเทสดูได้ครับ
เปรี้ยวค่ะ
อ๋อ
เอาเลย
ได้ดิเดี๋ยวหนูจะเทให้เอง
อันนี้คือส่วนผสมนะครับ
ลุงครูก็ไม่บอกว่ามันเปรี้ยว
เธอมะปิงก็เปรี้ยวอยู่แล้วจริงๆเนี่ยคือพอมีอะไรก็ทำแค่นั้น
อ่ะล้างน้ำ
ใช่ครับใช่
เก็บพอประมาณเหมือนคำสุภาษิตโบราณ
ใช่
นี่
ว่า
ที่ว่า
ว่า
มีสลึงพึงบรรจบคบกันไหม
ต่ออยู่
ผม
ตอนนี้ก็คือเอามาปิ้งไปตำใช่ไหม
เอาสาระเฉย
เออ
คะเราล้างน้ำเรียบร้อยแล้ว
เอาอะไรครับ
ชาโนหอมฮะ
เอาลิ้นชักมาหน่อย
ไม่ใช่
เอามีดมาจะคอคนข้างๆเอาละคะหัวเราะเสียงดังเหลือเกินเอาอะไรคะพ่อ
เราต้องคลุกแล้วว่า
เดี๋ยวตำเดี๋ยวตำให้เดี๋ยวค่ะที่หนูถนัดตำ
เกลือคะ หืม มาเป็นแซ่บมากอะ
ยังไม่คลุก
ได้แค่นี้เหรอพี่
อะไรเอ่ย
เอาอะไรอ่ะ
หัวหอม
หัวหอม
นี่ค่ะคุณลุงคุณลุง
เออนั่น
โอ้ยคนขโมยทีมงานขโมยของลุงไปแล้ว จิ้มเกลือพริกนะ
ปาล์มปาล์มเมื่อกี้ ลุงเขาขอหอมหน่อย
มา
หอม
ไม่ต้องเงินนะสายวายไหมเอาสายวายกันไหม
เห็นไหมในมือถืออะไรอยู่
มีดไง
หอยนางรมหินนะครับเวลาเราหามาแล้วเราเวลาเราแช่น้ำจืดแล้วเศษมันจะออกหมด แต่ถ้ามันหยวบน้ำเค็มคือมันจะเปลือกมันจะเกาะติดอยู่ตลอดเวลา
อ๋อเป็นความรู้ใหม่
อุ้ยเหมือนวาซาบิเลยอ่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่อันนี้ผมก็เพิ่งมารู้จากเขานะค
อ่ะลองกิน
<laughs> พี่กินแล้ว
รับ บอกเลยกินหอยมันจะมีทรายตลอดใช่ไหม
อ่า
แต่เราแช่น้ำจืดปุ๊บตัวที่เป็นเอ่อ
มันจะคลาย
ใช่มันมันคายออกมาเลย
ในขณะที่ครูล้างหอยแล้ว คุณลุงก็กำกำลังเอากระเทียมใส่ครก
พี่เป็นคนใส่ ลุง
คุณลุงก็แกะกระเทียมให้พี่ปามาใส่ครก
เอ้ยแก่ขึ้นนะเราอ่ะ
นี่นี่ทีเด็ดทีเด็ดเลย โอ้โห
ปกติชาวมอร์แกนกินเผ็ดไหมครับ
อาหารของคนมอร์แกนจริงๆจะทำคล้ายๆกับอาหารพม่านะครับ
ครับ
เพราะว่าชาวมอร์แกนนี่จะเดินทางติดต่อกับพม่าซึ่งมีชาวมอร์แกนส่วนใหญ่จริงๆแล้วจะอยู่ในพม่า นี่ส่วนส่วนน้อยนะครับที่อยู่ที่เมืองไทยที่เกาะสุรินทร์เนี่ยอาหารการกินของของเขาก็เลยคล้ายๆพม่าคือจะเป็นพวกแกงเผ็ดก็พวก จะใช้น้ำมันเยอะ
อ่าใช่ใช่
ใช่ครับประมาณว่าใช้น้ำมันเยอะ
อาหารพม่าจะมันๆหน่อย
แล้วแล้วที่ไอชามอแกงอ่ะมีน้ำหวานไหมครับ
น้ำหวานปกติเราจะใช้น้ำผึ้งครับ
อ๋อหาน้ำผึ้งเอาเลย
ก็น้ำผึ้งธรรมชาตินี่แหละในป่านี่แหละ
ใช่ใช่เราจะกินน้ำ
คือก็ใช้น้ำผึ้งแทนน้ำตาลใช้มาไอ้มะไอ้ปิงเนี่ยอะไรนะ
มะปิง
มะปิงแทนมะนาว
ใช่ครับ
ลองพี่ก่อน
อร่อยยังคะ
ไปไปเยอะกันในป่า
เฮ้ยอร่อยแล้ว
เออลุงดันช้อนช้อนช้อน
หน้าเปรี้ยวหน้าเปรี้ยว
อร่อยอร่อยมอร์แกนอีกรอบได้ไหมคะ
สบาย
อามองอามอง
สมัยอามอง
อร่อย
ยำยำแนมตานาง
ซานายำยำซาน
นางอมอน
ยำซานางอามองอ่า
ยำสนามอง
ชิมก่อน
ดีโรย
อร่อยไหม
ร่อยร่อยลอง
ได้ดิ
แล้วปกติเขากินข้าวกินอะไรไหมครับครูครับ
กินครับ
กินข้าว
กินข้าวแต่ว่าปกตินะครับ
ใช่บางทีอาจจะกินแบบเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นนู่นแป้งมาทำเป็นอะไรอย่างงี้ไงไม่ได้หมายว่า
อร่อยจริงอร่อยจริง
กินข้าว
อ่าปกติเขาจะเรียกเขาเรียกว่าอ่า ถ้าสมมติว่าเป็นหน้าเหมาะสมเยอะๆจริงเราไม่สามารถไปซื้อข้าวสารบนฝั่งได้ก็จะมีเรียกเขาเรียกว่าต้นมันยืน
อืมนี่ไงก็แทนกินแทนข้าว
กินแทนข้าว
กินมันแทนข้าว
หอยมันสดมากเลยพี่
สดมาก
สดเลยเหรอ
ไม่มีคาวเลย
เออ
เฮ้ยถ้าสดขนาดนี้เราเอาไปทำเมนูของเราบ้างดีกว่า
จริงพี่พี่เตยปิ๊งไอเดียหรือยังคะ
ปริงเออปริงเลย
รอติดตามนะคะ
อยากกินหอยอยากกินหอย
ยัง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 ไม่ห้ามพี่อีก
นี่ไงหอยที่ได้มาจากหมู่บ้านมอร์แกนนะ
หอยสดๆเลย
oyster oyster หรือหอยนางรมนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
วันนี้เชฟเตยจะรังสรรค์เมนูอะไรคะ
วันนี้นะคะจะทำโอ้โหหอยทอด
โอ้ยใหญ่ขนาดนี้เหรอเตยแล้วล้างหอยยังอ่ะ
สะอาดแน่นอน
อ๋อ
พูดถึงหอยทอดปกติเราจะกินแบบหอยทอดที่เราแบบ
ผัดไทยหอยทอด
อ่าใช่พี่นิวแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำแบบ fine dining นิดนึง โดยการเอาหอยเนี่ยไปชุบแป้งไข่ปังแล้วก็ไปทอดส่วนตัวซอสเนี่ยเราจะทำเป็นสีราชามาโยอันนี้คือถั่วงอกหัวโตที่เป็นวัตถุดิบท้องถิ่นภาคใต้มีแน่นอน
อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า
เริ่มด้วยอะไรครับเชฟเตยครับ
งั้นเดี๋ยวฝากสองหนุ่มจัดการหอยดูแลหอยให้หนูหน่อย
โอ้ถนัดมาก
พี่มาตรงนี้เลยค่ะ
แกะแป้งไข่ปังแล้วพี่เราทอดนะ
เฮ้ยทำไมสวยขนาดนี้
เออเขาแกะมาอยู่แล้ว
แกะง่ายมากเลย
เขาแกะมาอยู่แล้ว
เดี๋ยวพี่จะทำน้ำดอง
อ่าเพื่อเพื่อดองตัวถั่วงอก
ใช่แล้วใช้น้ำส้มสายชูนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็น้ำตาลประมาณ สามสิบ กรัม
วันนี้พี่จะดองออกแนวแบบรสชาติแบบไหนคะ
เป็นแบบ หวานหวานเปรี้ยวๆหวานหวาน
มาแล้วพี่ต้องทำอะไรต่อคะ
แป้งไข่ปังอยู่นี่แล้ว
อ่าแล้วพี่ต้องทำยังไงเพราะว่าพี่ไม่เคยทำเมนูนี้เลย
ก็คือเดี๋ยวเราจะหนูเลี้ยงให้เลย
คุณผู้ชมดูนะครับสามารถทำตามได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ปังตอกไข่ใส่ถ้วยนี้สองฟอง
เชฟบอกสองฟอง
คุณนิวข้อมือคุณดีมากเลย
ครับผมฝึกทุกวันครับ
หมายถึงว่าเจียวไข่
ตีแบตครับผม
ครับผม
อ่าเรียบร้อยครับไข่ครับเชฟครับ
พี่ปาล์มซับหอยซะหน่อย
ซับหอย
หอยมีน้ำเพื่อนหอยมีน้ำ
หอยน้ำมันเยอะไปหน่อยนะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าน้ำมันเยอะเนี่ยมันจะทอดไม่กรอบ
อ๋อ
ค่ะ
ว่าไงครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ก็คือแบบว่าเนี่ยเอาจริงๆนะฉันไม่ค่อยชอบหอยเท่าไหร่หรอกแต่ฉันก็ต้องฝืนทำนะมันไม่ใช่สปีชีส์ที่ฉันชอบ
ทำไม อาจารย์ชอบอะไรครับ
อาจารย์ชอบมะละกอเกือบตาย
แห้งหรือยังคะพี่
อ่าใกล้แห้งแล้วค่ะ
ถั่วงอกให้ดูหน่อย
อ่าถั่วงอกโอเคค่ะ
อันนี้คือน้ำตาลกับน้ำส้มสายชูละลายแล้วเตยก็จะเอาถั่วงอกใส่ลงไป
ครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วทีนี้เสร็จยังไงต่อคะ
โอเคค่ะพี่ชุบแป้งชุบไข่แล้วชุบเกล็ดขนมปัง
เพื่อนเดี๋ยวรอแล้วเพื่อนลงเลยนะ
ได้เลยเอาหมายถึงว่าเอาหอยลง
ไม่ลงไปในกระทะเลย
ยังไม่ตาย
เขาชุบโปรมากเลยนะพี่เตย
ดูนิ้วดูนิ้วดูนิ้วอาจารย์ทำไมนิ้วเป็นอย่างไงคะอาจารย์คะ
ก็แบบว่านิ้วของฉันเนี่ยฉันเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วก็คือเวลาทำอาหารเนี่ยต้องเบาๆ
เป็นนี่นะอาจารย์นะ
อย่าให้นิ้วเนี่ยไปโดนเอ่อวัตถุดิบเยอะมากเดี๋ยวความสกปรกบางทีมันยังติดมืออยู่อ่าแต่ฉันล้างมือสะอาดแล้วไม่ต้องห่วง
ต้องสะอาดนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
มาอาจารย์ลงเลย
ทอดหอยเถอะอ่ะฝากพี่หนูฝากทอดหน่อยนะพี่
เวลาทอดนะฮะ
ขอขอคนนึงค่ะขอผู้ช่วยคนนึงมาผสมซอสหน่อยค่ะ
อ่า
อ่ะพี่นิวมา
ได้ครับผมมาเลย
สัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ
อันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
มายองเนสนะครับ
พี่นิวเดี๋ยวมาผสมอีกอย่างหนึ่งคือของแต่งจานก็คือเกลือแล้วก็สีผสมอาหารค่ะอ่า
โอ้ยเพื่อนพี่สวยเลยอ่ะเพื่อน
เชียร์
ตอนนี้น้ำกำลังขึ้น
ค่ะ
แต่ห้ามรีบตักนะลูก
ทะเลน้ำใสเขาไปหาปลา
ที่บริเวณนี้หรือทะเลหรือว่าที่ท่องเที่ยวทุกที่อ่ะเขามีทุกอย่างครบอยู่แล้วไม่ต้องอะไรมาทิ้งไว้เอาอะไรมาเนี่ยเอากลับออกไปให้หมดเอาแค่ความทรงจำกลับไปแล้วกัน